สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ผ่านไปแล้วสำหรับงานแถลงข่าวความก้าวหน้าในการรักษามะเร็งเต้านมระยะเริ่มต้น โดยโรคมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่พบบ่อยที่สุดในหญิงไทย อย่างไรก็ตามโรคมะเร็งเต้านมสามารถตรวจวินิจฉัยพบได้ในระยะเริ่มต้นถึง90%ซึ่งการรักษามักจะประกอบไปด้วยการรักษาด้วยยาฮอร์โมน ยาเคมีบำบัด รังสีรักษาและการรักษาด้วยยาพุ่งเป้า โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจะพิจารณาถึงความเสี่ยงของผู้ป่วยรายบุคคล โดยงานนี้ร่วมด้วยแพทย์หญิงชาฮินาดาวูด แพทย์ผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาด้านโรคมะเร็ง ศาสตราจารย์ ดรนายแพทย์พรชัย โอเจริญรัตน์ ผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านม หัวหน้าศูนย์เต้านม โรงพยาบาลเมดพาร์ค และศัลยแพทย์ด้านมะเร็งเต้านม โรงพยาบาลเจ้าพระยา และสาวแหวนแหวนปวริศา รับหน้าที่พิธีกร พร้อมถ่ายทอดประสบการณ์ตรงหลังป่วยเป็นมะเร็งเต้านม และใช้เวลารักษาตัวมานานกว่า 5 ปี
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ แล้วก็คือจริงๆ ตอนที่แหวนเจอเนี่ยเป็นstage 0กำลังจะเข้า1ก็ประมาณเกือบ 20 ปีแล้วไม่อยากจะบอกอายุตัวเองตอนนี้นะคะ ตอนนั้นก็ 23 ก็ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ก็ทำให้เราได้เห็นเลยว่ามีนวัตกรรมในการรักษาที่แบบว่าพัฒนาแบบก้าวกระโดดจริงๆ คือถ้าเราเป็นวันนี้เนี่ยเราชิลละเหมือนเป็นโควิด ก็คือว่าเป็นก็รักษาหายได้ ไม่ได้แบบว่าโอ้โหโหดร้ายแบบเมื่อก่อนแบบโหเป็นมะเร็งเต้านมในยุคนั้นที่เราเป็นเราแบบ สลบคือแบบเหมือนแบบฉันต้องตายแน่แล้วอะไรแบบนี้ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยก็ทุกปีก็จะมีโอกาสได้มาร่วมงาน seminar ของคุณหมอต่างๆนะคะว่ามีอะไรที่อัปเดตนวัตกรรมใหม่ๆบ้าง แล้วก็รู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนเป็นหวัดอะมันเป็นก็สามารถรักษาหายได้แล้วหายขาดได้ด้วยนะคะด้วยเปอร์เซ็นต์ที่แบบสูงมากๆเมื่อสักครู่คุณหมอก็บอกว่าแม้กระทั่งขั้น3เนี่ยรักษาให้หายขาดได้ 74%เลย ซึ่งสูงมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ทุกคนนะคะไปตรวจมะเร็งเต้านมกันจริงๆสัก 20 กว่าๆก็ไปลองอัลตราซาวด์ดูก่อนก็ได้ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ดูแล้วน่าสงสัยคุณหมอก็คงให้เป็นแมมโมแกรมแต่ว่าถ้าเกิดว่าวัย 30 ไปแล้วก็ไปเช็คแมมโมแกรมดีกว่านะคะแตกค่ะ <laughs> โลกแตกจริงๆรู้สึกแบบโหเราจะตายแล้วเหรอฉันแบบเกิดมามีชีวิตดีๆทำไมจะต้องมาเป็นสิ่งนี้แล้วตอนวัยนั้นคือมันแบบโรคมะเร็งเต้านมมันจะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากการรักษามันไม่ได้แบบ advance เหมือนทุกวันนี้แล้วเราก็รู้สึกเป็นที่ไหนไม่เป็นมาเป็นที่เต้านมคือเป็นส่วนที่แบบอันนี้ไม่ได้ทำมานะสาบานได้เต้านมเนี่ยไม่เคยทำหน้าอกมาจะต้องมาตัดฉันไปอีกเหรอคือแบบว่าอุตส่าห์เป็นส่วนที่แบบ ฟ้าให้พระท่านพระเจ้าให้มาแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่นอกจากว่ากลัวตายเป็นเรื่องของความเจ็บป่วยที่มันอาจจะทำให้เสียชีวิตได้แล้วเนี่ยมันเสียความมั่นใจด้วย เพราะว่าก็ต้องโดนตัดหน้าอก แต่ว่าก็โชคดีอะตอนนั้นเป็นมันยังเพิ่งมันคุณหมอบอกน่าจะเพิ่งโตมาได้แค่ 6 เดือน ก็ประมาณ 1.6 คูณ 1.8 เซนก็ประมาณเกือบ2 เซนแต่ว่าเวลาตัดมะเร็งเนี่ยมันต้องคูณอีกข้างละ 2 เพื่อที่จะได้มั่นใจว่ามันไม่กระจายไปเกินกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดไปเท่าเกือบเท่าลูกเทนนิสเหมือนกัน ก็เราก็เฮ้ยคุณหมอแบบแล้วหน้าอกจะเป็นยังไงอะมันจะแบบมันจะเหมือนเดิมไหมเราก็เลยเอ๊ะจะใส่ซิลิโคนเลยดีไหมแต่คุณหมอบอกบางคน อันนี้มันเฉพาะบางคนนะบางกรณีคือใส่ซิลิโคนไปแล้วมันจะแบบเหมือนมันไม่ balance อะมันจะรู้สึกข้างนึงมันเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แบบอาจจะเสียบุคลิกภาพ คุณหมอก็เลยบอกว่าโชคดีที่เป็นตรงด้านล่าง พอดีไม่ใช่ตรงเนินข้างบนมันก็ไม่ได้เห็นชัดมากแล้วคุณหมอดึงผังผืดใต้จักแร้เอามากบรูเลยเป็นเหมือนเป็นโพรงข้างใน คือตอนแรกๆจับมันก็จะบุ๊บบุ๊บแบบว่าเป็นแบบยุบยุบเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เสียทรงไปมาก แต่ก็เล็กลงนะคะ แต่ว่าก็คิดว่าเออเดี๋ยวเก็บไว้สักแบบ 4-5 ปีอาจจะมีวิวัฒนาการสเต็มเซลล์มาฉีดให้เซลล์เดิมมันแบบโตกลับขึ้นมาอะไรอย่างงี้ แต่ก็ผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็รู้สึกเออมันอยู่อย่างงี้มันก็ไม่แย่มากอะไรอย่างงี้ คือบางทีแบบถ้าไปงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะใส่แพดรองข้างนี้หน่อยให้มันดูแล้วแบบเท่ากันอะไรอย่างงี้ ก็เลยอ่ะก็อยู่ไปอย่างงี้ละกันกลัวไปยุ่งอะไรกับมันมากแล้วเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันจะกลับมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ check up ตลอดทุกปี
ใช่ค่ะก็ช่วงปีแรกที่เป็นเนี่ยเช็คทุก 3 เดือน แล้วก็พอหลังจากช่วง5ปีแรกเนี่ยทุก 3 เดือน แล้วก็ในช่วง 5 ปีหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยก็ทุก 6 เดือน แล้วก็ 5 ปีถึง 10 ปีเนี่ยก็ check up ปีละครั้ง จนทุกวันนี้ก็อย่างน้อยต้องแบบ 2 ปีครั้งน้อยที่สุดนะคะแต่คุณหมอก็พยายามปีละครั้ง ก็จริงๆก็มีงานก็ไปช่วยคุณหมอตลอดเขาก็เลยเจอคุณหมอก็มานี่เลยจับตรวจอะไรอย่างงี้แล้วก็ยิ่งจะทำ IVF จะทำลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องตรวจเช็คเยอะเพราะว่าก็คุณหมอที่ดูเรื่องทำลูกเขาก็จะซีเรียสในเรื่องการใช้ฮอร์โมน เพราะว่าฮอร์โมนนี่เป็นตัวกระตุ้นมะเร็งเลยว่าง่ายๆ อย่างแหวนเนี่ยจะทานอะไร จะทาครีมอะไร จะฉีดฮอร์โมนอะไรเนี่ยคือต้องระวังหมด เพราะว่ามันมีผลต่อมะเร็งเต้านมหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เวลาทำ IVF ทีหรือจะแบบกระตุ้นไข่อะไรทีเนี่ยก็คือก็ต้องทีมหมอมานั่งปรึกษากันเลย ทีมคุณหมอมะเร็งเต้านม ทีมคุณหมอสูคุณหมอที่ทำลูกอะไรอย่างเงี้ยทั้งหลายแหล่ก็ค่อนข้างจะแบบว่าเรื่องใหญ่ <laughs> พอสมควรต้องระมัดระวังเยอะเลยค่ะ
เรื่องสุขภาพด้านอื่นๆล่ะคะพี่แหวน
สุขภาพด้านอื่นๆก็ค่อนข้างโอเคนะคะ นอกจากเรื่องมะเร็งเต้านมล่าสุดก็จะไปแข่งวิ่งมาราธอนก็เอ็นอักเสบไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> แบบว่าจะใช้ชีวิต healthy อะไรอย่างงี้จะเป็นคน extreme ไปนิดนึง แต่ว่านอกนั้นสุขภาพอื่นๆก็เรื่องท้อง เพราะเป็นคนที่แบบชอบกิน extreme มาก เมื่อกี้คุณหมอพูดอยู่บนเวทีว่าแบบคือไม่ใช่ว่า งดอะไรไปทางใดทางหนึ่งบางคนก็จะหุ้ยแบบวีแกนทานแต่ผักอะไรอย่างนี้แบบงดเนื้อหรือบางคนก็แบบ no carbs ไปเลยอะไรอย่างนี้คือแบบเป็นคือไม่ได้ว่าคีโตไม่ดีนะแต่คุณหมอบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจากการศึกษาทางวิทยาศาสตร์มาจากแบบในหลายๆสำนักเลยเนี่ยก็บอกว่าทางสายกลางนี่ดีที่สุดคือกินให้ครบทุกอย่างแต่ว่าอย่าทานอะไรที่เยอะหรือน้อยจนเกินไปแล้วก็อย่าอดอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แหวนเป็นพวกแบบ extreme สมัยก่อนเวลาลดน้ำหนักก็คือไม่กินข้าวกินแต่ขนมคือแบบว่าตื่นมากินแต่ขนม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 ตั้งแต่เช้าเย็นๆแล้วก็ไม่กินข้าวเลยก็สรุปก็คือลำไส้ก็คือเหมือนมันไม่มีไฟเบอร์ไม่มีเลยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นแบบเหมือนมันไม่ย่อยอ่ะมันกลายเป็นแบบพอหมอส่องลำไส้ไปแล้วก็จะเป็นแบบเป็นเหมือนแป้งเปียกเป็นเมือกๆเป็นกลูเตนอยู่ในลำไส้แบบน่ากลัวมากก็คือกินแล้วก็ไม่ย่อยไปเป็นอาทิตย์อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบค่อนข้าง extreme เรื่องสารอาหารเรื่องอะไรอย่างงี้ก็คือก็ขาดหายไปเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็ทางสายกลางมากขึ้นนะคะก็เริ่มทานอาหารมีประโยชน์แต่ขนมก็กินเหมือนเดิมตอนนี้ก็จะอ้วนๆหน่อย <laughs> กินทุกอย่างที่ขวางหน้าก็คือก็แต่ก็พยายามเบาขนมลงพยายามแบบว่าทานแบบน้ำตาลไม่ใช่น้ำตาลเรียกว่าสารให้ความหวานทางเลือกแบบหล่อฮั่งกล้วยแบบอะไรอย่างงี้ที่ก็ ช่วยให้ความหวานแต่ว่าก็ไม่ใช่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพแต่ก็ extreme กินเป็นกิโลเลยค่ะ <laughs> ไม่ได้เลยเรื่องลำบากขึ้นไหมต้องบอกเลยว่าลำบากเรื่องที่ตอนนี้เป็นปัญหากับชีวิตมากเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมนอย่างเราจะทำลูกอย่างเงี้ยเรื่องฮอร์โมนเนี่ยคุณหมอแบบคืออย่างเวลาเราไปตรวจเช็คประจำปีเช็คมดลูกเช็คอะไรอย่างเงี้ยแบบฮอร์โมนตัวนี้ตกไปนะฮอร์โมนตัวนั้นแบบไม่ดีด้วยนั่นแต่หมอก็จะไม่กล้าให้ยาอะไรที่เป็นฮอร์โมนแตะฮอร์โมนปุ๊บเนี่ยหมอไม่มีใครกล้าให้ยาเลยก็ต้องไปนัดคุณหมออาจารย์ธรรมดาอาจารย์กฤษจตมระนะคะที่เป็นหัวหน้าศูนย์สิริกิติ์บรมราชินีนาถเพื่อโรคมะเร็งเต้านมที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยเป็นคนดูให้ซึ่งก็ต้องนัดคิวคุณหมอคุณหมอคะต้องแบบต้องผ่าน approval ในการเซ็นมาก่อนก่อนที่จะแบบ ให้ฮอร์โมนตัวไหนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งจริงๆก็มันก็ต้องระวังเป็นพิเศษนั่นก็คือเป็นสิ่งที่แบบว่าหรืออาหารบางตัวหรือยาบางอย่างแต่ส่วนใหญ่อาหารหรือยาที่ทาหรือแม้กระทั่งครีมทาตัวอะไรที่มีผสมฮอร์โมนนี่คือไม่ได้เลยมันจะไป trigger ได้หมดเลยก็ทำให้ชีวิตลำบากขึ้นเล็กน้อยแต่นอกนั้นคุณหมอก็บอกอยากกินอะไรก็กินแค่อย่า extreme กับอะไรเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่เอฟเฟกต์เยอะๆเลยก็คือเรื่องของฮอร์โมนเรื่องของมดลูกตัวเองที่เราไม่สามารถที่จะแบบทาน take อะไรที่มันจะแบบไม่กระทั่งของบำรุงมดลูกอะไรอย่างเงี้ยบางอย่างคุณหมอก็บอกว่าเอ้ยมันอาจจะใส่ฮอร์โมนนะหรือมันจะไปกระตุ้นฮอร์โมนมากเกินไปก็ต้องระวังเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แหวนตั้งใจอยากมีลูกกี่คนคะ
อยากได้2แต่ตอนนี้เอาให้ได้1ก่อนนะ
ทีละคนก่อน
<laughs> เอาให้ได้1ถ้ามา2เลยก็ดีค่ะแต่ตอนนี้ให้มาสักคนหนึ่ง
ตอนนี้ทำมากระบวนการมานานแค่ไหนแล้วคะพี่แหวนคะ
โอ้ก็นานแล้วค่ะนี่ก็คงจะต้องลองอีกรอบเพราะว่าหลายครั้งก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ลองทั้งที่ไทยต่างประเทศที่ต่างประเทศฝากไว้แต่จริงๆก็อยากทำที่ไทยมากกว่าแต่ว่าก็คงลองอีกรอบนึงแล้วก็ถ้าไม่ได้จริงๆก็คงต้องถอดใจ ก็พยายามอีกสักตั้งหนึ่งก็ยังปรึกษาคุณหมอก็ต้องไปหาคุณหมอที่เป็นมะเร็งเต้านมเพราะว่าคุณหมอที่ดูเรื่องลูกเขาก็บอกเลยว่าแบบไม่กล้าให้ฮอร์โมนเยอะนะเพราะว่ามันเสี่ยงแล้วแบบว่าเราก็คืออายุเท่านี้ฮอร์โมนเท่านี้มันต้องอัดเท่านี้ถ้าอยู่จะเอาสุดตัวละครั้งสุดท้ายอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่รู้แล้วคุณพ่อก็บอกชีวิตแรกชีวิตไม่เอานะได้หลานแต่ลูกเป็นมะเร็งเต้านมแบบว่าอีกรอบอะไรอย่างงี้ก็คงไม่ไหว ก็คุณหมอก็ต้องทำการบ้านหนักค่ะก็ต้องประชุมกันเป็นเรื่องเป็นราวว่าจะต้องแบบให้ฮอร์โมนประมาณไหนจะกระตุ้นยังไงแล้วก็มีการให้ยาพิเศษคือเป็นฉีด IVF นี่แหละกระตุ้นทำกระตุ้นไข่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าแล้วก็มันมียาที่จะช่วยเหมือนกดฮอร์โมนเอสโตรเจนอะไรสักอย่างคือเหมือนหมอคุยกันนะแล้วเขาก็มาอธิบายเราฟังว่ามันจะเป็นยาตัวนี้ที่กดไอ้ฮอร์โมนตัวนี้ซึ่งมันจะไปแบบส่งสัญญาณกับไอ้ตัวมะเร็งเต้านมเหมือนแบบช่วยคุมไว้อะไรอย่างงี้ก็ต้องเป็นเรียกว่าเป็นเคสพิเศษเลยในการทำ IVF
ทางสามีว่าไงบ้างครับ
อะไรนะคะ
อย่างทางคุณสามี
คุณพ่อคุณผู้เขาก็ไม่ได้แบบเขาก็กลัวเราเป็นอะไรนะคะแต่ก็ลูกก็อยากมีแหละแต่ก็แบบคือถ้าเราก็ลองสักครั้งหนึ่งทั้งคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชายไม่มีใครกดดันเลยค่ะก็บอกว่าเราก็พยายามดีที่สุดเขาก็รู้ว่าเราพยายามว่าถ้ามันไม่ได้จริงๆมันก็พยายามที่สุดแล้วอะทั้งตัวเราตัวคุณหมอและที่สำคัญเนี่ยคือลูกมีไม่มีอะไรแต่เราต้องไม่ตาย <laughs> ต้องมีเราอยู่ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอกาสมากน้อยแค่ไหนที่คุณหมอบอก
โห ว่า50-50เลยจริงๆก็ฟังแล้วก็ลุ้นอยู่ว่าจะได้ไหมเนาะเพื่อนๆก็ให้กำลังใจกันสุดฤทธิ์ว่าแบบว่าเราก็เอ้ยวิทยาศาสตร์ก็ช่วยสุดตัวตอนนี้ต้องไปสายมูแล้วค่ะต้องไปสายมู <laughs> ใช่คือวิทยาศาสตร์มาสุดตัวแล้วไงแล้วคุณหมอเองแบบ ก็ไปมูบ้างอะไรบ้างนะคุณหมอยังบอกแล้วก็แบบเอามาลองมาทุกศาสตร์เลยละกันอะไรอย่างงี้ก็พี่ๆที่น่ารักก็ได้ส่ง list ของที่ให้ไปมูมาเยอะมาก ก็ตอนนี้ก็ต้องตะเวนมูนะคะต้องเอาทุกทาง
อย่างที่ทำไปทั้งหมดนี้ประมาณกี่ครั้งแล้วค่าใช้จ่ายหนักเลยไหมพี่
โอ้แล้วก็หลายล้านนะ
โอ้โห
<laughs> ไม่แบบ
หลายล้านเลยใช่ไหมครับ
หลายล้านมากค่ะก็แบบว่าคือยังพูดกับพ่อแม่เลยว่าหลายล้านก็ส่วนหนึ่งนะแต่ไอ้ร่างกายฮอร์โมนที่ take เข้าไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมีผลอะไรที่ไปสะสมอยู่ข้างในหรือเปล่าแต่ว่าทุกครั้งเลยเมื่อกี้ก็ยังคุยกับอาจารย์บนเวทีอาจารย์พรชัยบนเวทีว่าแบบเนี่ยแหวนต้องทำอีกแล้วอะไรเงี้ยแกก็บอกไปตรวจนะแบบแมมโมแกรมอัลตราซาวด์อะไรซึ่งจริงๆก็ตรวจตลอดแล้วก็ก่อนที่คุณหมอที่ทำ IVF ให้ทำอะไรเนี่ยก็ต้องตรวจตรวจแล้วตรวจอีกหนีบแล้วหนีบอีกจนโอ้โหคุณหมอหนูไม่ไหวแล้วคือแบบว่าโดนเยอะเหลือเกินคือเขาก็ต้องเอาปลอดภัยนะคะคือคุณหมอก็ไม่อยากให้แบบมีผลอะไรข้างเคียงตามมาในอนาคตแล้วก็คุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชายทุกคนก็เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ค่ะ
พี่แหวน พี่แหวนครับ ถามถึง ประเด็นที่จับมือว่า
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ